สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบงไปสู่คู่สุคนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ไทยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้านะครับอยู่สวน ขาสปริงเกอร์ครับพี่น้องอยู่สวนทางหลังนี่กกโหระพานะครับต้นโหระพาเอามาพี่น้องมามื้อนี้สดร้อนๆยามมื้อเช้าต้มปากหนามสมุนไพรเบิ่งอีตักให้พี่น้องเบิ่งกรุบๆพี่น้องกรุบๆต้มโดนเติบครับใส่อันใส่อันนี้นำฝานเปลือกหุ่งลงไปนำนะครับฝานเปลือกหุ่งเปลือกมะละกอครับพี่น้องเอาลงไปนำนะครับใส่ลงไปนำสามสามชั่วโมงนะครับกว่าสิเปื่อยอู้โดนเติบได้เมนูนี่ <laughs> โอ้ได้ตายพี่น้องเบิ่งเอามากับแจ่วแจ่วข้นๆบนแจ่วขมครับแจ่วข้นๆกับใบหัวเสือพี่พี่น้องอู้กำลังงามนี่สิไปกินกับจุลองเบิ่งเอากับผักคือเก่าหั่นล่ะมาพี่น้องมาข้าวฮ้อนๆโลดยามมื้อเช้านี่มาเสียงยังบ่ทันคว่างอยู่ <laughs> เออเสียงยังเป็นอันนั้นอยู่มาใส่แจ่วพี่ละก่อนอืมอืมฮ้อนส่ำนี่พอดีอืมฮ้อนคือต้มเป็ดเหมือนดิอืมกึบๆพอดีพี่น้องบางท่านมันจะเปื่อยกว่านี้เด้เพิ่นว่าจั่งยำง่ายเพิ่นอืมกรอบเลยอืมมึงกำลังงามเขียวงามขนาดบรรยากาศยามมื้อเช้านกนกออกแต่รังรถลากก็ออกหาเฮ็ดไอ้พี่น้องก็ออกออกหาเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วพี่น้องกำลังส่ำนี่พอดีบ่าวท้าวปั้นข้าวร้อนๆก่อนจั่งไป อืมเอาบักถั่ว เอาบักถั่วมากินกับนี่ เอาถั่วมากินกับกับอันนี้แจ่ว ส่ำกินตำบักถั่วพี่น้อง <laughs> อืม ต้มสมุนไพร ใส่ ข่าใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดบ่ได้ใส่ตัวนี้ <laughs> ย้านบ่เปื่อย มันจ่อยตอนน้อย ลองมึงจั่งซี้เด้อพี่น้อง ปากหนามนี่ โอ้ เอาอั่น ต้มไปเปื่อยแล้วไปตำแซ่บคือกันครับพี่น้องลองเบิ่งเด้อ อืม อืม นี่ที่เอิ้นว่าปากหนาม เป็นหนาม <laughs> ส่วนลิ้น ส่วนปาก ของงัว เดี๋ยวยังไงก็ เข้าสู่ สถานการณ์ปกติพี่น้องกินจุ <laughs> กินจุ อืม อืมขอโทษขออภัยพี่น้อง หูบ่ทัน <laughs> โอ้เผ็ดคักอยู่ตัวนี้ อืม ใส่ผักสลัดมันเป็นยังไง คืออยู่ ประเภทผัก แซ่บเบิด เพิ่นว่า หม้องมันแซ่บนี่คือ หูหนังดังปากเพิ่นว่า ว่านใส่ผักขี้เหล็กพร้อม <laughs> อืม อืมเช้าข้าวก็ร้อน หืม อืม ว่าแต่ ว่าแต่มันเย็น มันบ่เย็นซะแล้ว อืมแกงหน่วยใหญ่ เพิ่นผ่าให้ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ เอาผักมามื้อนี้ บ่ได้กิน บ่เน้นผักครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อืม อืม อันที่เป็นขาวๆเป็นจุดเป็นจุดนี่ นี่ล่ะมันเป็น เอิ้นว่าเป็นมันมัน พี่น้องถ้าสิไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อนำตลาดบ่าวท้าวซื้อมาแต่อั่น ร้านขายอาหารนั่น มันแช่แข็งนะ โล ซื้อมาโลกว่าบาท เอ้ยโลกว่าบาทวะ โลกว่า ร้อยกว่าบาท ข้าวมันร้อนเด้อพี่น้อง ต้มเหิงเติบ ต้มตั้งแต่มื้อคืนพู้น มาเช้ามาอุ่นเอาหน่อยหนึ่ง นี่แหละแนวมันแซ่บ อืมก็อยากเป่าอีกเพิ่ม ร้อน อื้อหือ ยามมื้อเช้าร้อนอ้าวอีก ฝนก็ตกมาพอแยะๆ <laughs> อืมแต่ว่า อันนี้นี่ กรึบๆเลย อืม ฟังเสียงพี่น้อง โอ้ย คัก บางครั้งมันต้มใส่น้ำเพี้ย บ่าวท้าวบ่ได้ใส่น้ำเพี้ยครับมื้อนี้ต้มใส่บัก ขาม นะครับต้มใส่บักขามพี่น้องก็สิว่าบ่ได้ต้มใส่หม้อบ่ <laughs> ก็ต้มใส่หม้อล่ะพี่น้องเอ้าต้มใส่ส้มบักขามนะครับใส่ข่าใส่ตะไคร้ ใส่ อันอัน หอมแดงอะเฮาหั่นลงนะครับเปื่อยเบิดแล้วหอมแดงเพราะว่าต้มโดนหลายนะครับบักหุ่งก็เปื่อยนะครับเป็นหยังคือต้องใส่บักหุ่งเพราะว่า เห็นผู้เฒ่าเพิ่นบอกนะครับแล้วก็ไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเพิ่นว่ามันสิมีเอนไซม์ช่วยสำหรับการย่อยครับนี่ ช่วยสำหรับการย่อยพวกเนื้อ เนื้อต้มพวกเอ็นต้มเนี่ยเพิ่นสิใส่ ก็บ่ฮู้ว่า มันเป็นอัน อันตรายบ่เพราะว่ามันมียาง มันเป็นยางไง เอายางมันใส่ครับพี่น้องเอ่อเอาไอ้ปาดเอาตอนที่มันเป็นยางอะ ใส่ลงไปนะครับ บางท่านเพิ่นว่าใส่เป็นหน่วยลงไปโลดเพิ่นว่า แต่ว่าบ่าวท้าวฝานเอานะครับฝานใส่ลงไปนะครับแต่ก็เปื่อยอยู่นะครับน่าสิแม่นความจริงครับพี่น้องว่า ไอ้ยางบักหุ่งนั้นสิมีเอนไซม์ช่วยย่อยเนื้อนะครับหรือบางท่านเพิ่นมีอัน วิธีการแบบใหม่ๆนะครับอาจสิมีขายนำร้านค้าพี่น้องแต่ว่า บ่าวท้าวบ่ได้เอามาลองใส่เบิ่งมันน่าสิมีอยู่นะครับเอาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาคือใส่ ใส่บักหุ่งนะครับต้ม อ่าเปื่อยยากนะครับเปื่อยยากเนี่ยเอาใส่ต้มน้ำมันก็สิช่วยช่วยย่อยเพิ่นว่าเอ้าก็เรียบร้อยครับพี่น้องพาพี่น้องมานั่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องนี่ ตะเว็นกำลัง ขึ้นมาจักหน่อย นะครับบ่าวท้าวก็เสียงบ่ทันคว่างอยู่ <laughs> นี่เว้าไปเว้ามาก็เริ่มคว่างเลยล่ะเอ้า <laughs> อยู่สวนนะครับอยู่สวนนี่ล่ะบ่ได้หันให้เบิ่งอัน อันสปริงเกอร์ครับตัวนี้หดโพดผักทางหลังนี่ต้นโหระพามุมหุ่นจังงามนะครับนี่นี่โหระพานี่ข่ากำลังกำลัง เขาเอิ้นว่าหยังกำลังแตกกอ นะครับฝนตกห่มคู่มือคู่มือหญ้าที่หลายกว่านะครับเอาเอาบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกันนำนะครับยามมื้อแลงแหน่ยามมื้อเช้าแหน่ยามเที่ยงแหน่ ไปทุ่งนาแหน่ไปสวนนำนะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเขียวๆนะครับเอากะทาง พี่น้องทางสมุทรปราการนะครับ เห็นข่าวเห็นข่าว โอ้ น้ำท่วมหนัก เอาใจช่วยพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆนะครับพี่น้อง อ่า น้ำเรื่องของอุทกภัย มื้อวานนี้บ่าวท้าวก็ได้เว้าแล้วล่ะนะครับ มันมาแบบบ่ได้ตั้งตัวนะครับ กะท่วมหลายหม่องหลายบ่อน เพิ่นว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ โอ้ ท่วมหลายนะครับ ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้มาทางบ้านบ่าวท้าว บ่แม่นมาท่วมเด้อพี่น้อง เอามาตก <laughs> แห้งแล้งกันเบิดแล้วพี่น้อง ข้าวมันสิตายเบิดแล้วนะครับ หม่องเขาปลูกข้าว หม่องเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน บ่มาตกฝนก็ได้ <laughs> เอาไปตกพู้นล่ะ หม่องมันบ่ได้เฮ็ด โอ้ย เนาะ มาพี่เด้อฝนเด้อ มาตกทางบ้านบ่าวท้าว มาตกทางพี่ละ หม่องมันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ เอาทางบ้านพี่น้องนำเด้อ <laughs> ว่าสิว่าเอาแต่เจ้าของ ว่าสิว่า <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ต้มปากหนามสมุนไพรนะครับ เอาแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ แจ่วก็ง่ายๆนะครับ ผักมื้อนี้เอามากับกะมันกับคือเมนูนี่บ่บ่ค่อยกับผักปานใดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเมนูต้มนะครับ กินกับแจ่วแล้วก็แล้วเนาะ แต่ว่าก็กินผักนำก็ดีนะครับเนาะ ก็เอาฝากพี่ต่อน้องนะครับ คลิปนี้คือเก่านะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ต้มปากหนามสมุนไพร มักกะไลถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ